สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ วันนี้เราได้เนื้อมาจากแมคโครนะคะ นี่ ก็ประมาณแปดขีดนะคะ เราจะหมักไว้ทำน้ำมันหอยแล้วก็ทอดนะคะ เราก็จะมีสามเกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เราจะหมักเป็นซอสเทริยากินะ เรามีเหลืออยู่นะ เราจะใช้แล้วก็แค่น้ำมันหอยแค่นั้นเองนะ หมักไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วเราถึงจะเอามาทอดนะคะ พี่ตู่ก็จะใส่นี่เลยนี่สามเกลือก็จะมีพริกไทยนะคะ พริกไทยรากผักชี กระเทียมนะคะ น้ำตาลเราก็ใส่ลงไปเลย แป้งข้าวโพดทำให้หมูนุ่มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็เราก็จะใส่ที่จริงก็จะมีซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวเราเราไม่เอาเราลองดูนะ สี่ช้อนโต๊ะไอ้แปดขีดแล้วก็ใส่สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะสามช้อนโต๊ะดีกันนะ อืม เกือบเกือบโลนะคะแปดขีดนะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปหนึ่งช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ให้หอมไปเลยนะพี่ตู่ก็จะใส่ น้ำมัน น้ำมันดอกคาโนล่านะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้เราไม่หมักล้างมือให้สะอาดแล้วนะคะ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมนะคะ เราจะทำ ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะ เดี๋ยวจะไหม้แค่นี้ก็พอแล้วนะ นี่ เนื้อที่เราหมักไว้ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเอามาทอดเป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ วันนี้เราจะทำผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยกับเนื้อแดดเอ้ย เนื้อทอดนะคะ ก็ใช้น้ำมัน อ่อนนะคะ ไฟอ่อนไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าเนื้อ แป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้วนะ เพราะเราหมักไว้นานแล้วนะ หนึ่งชั่วโมงกว่าจะได้กิน เราเอาน้ำมันหอมกระเทียมเจียว ทอดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวไหม้นะฮะ เราก็เอาออก เวลาเราจะ กินนะคะ เราก็หั่นบางๆ ว่าเราชอบใช้ชิ้นหนาๆ อุ้ยหอมหอมหอม หอมสามเกลอนะคะ หอมกระเทียมพริกไทย เราใส่น้ำปลาไปสักสองช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลย ระหว่างรอเนื้อสุกนะ บีบมะนาวเข้าไปหนึ่ง หรือใครจะใส่น้ำแจ่วปลาร้าก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่ชอบนะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำแจ่ว นี่นะคะ นี่พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว เราคั่วไว้แล้วนะ ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่ ชิมซะหน่อย อือหือ หอมข้าวคั่วจังเลยใส่อีกหน่อยนึง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วหั่นผักชีใส่ไปนิดนึง เพื่อความสวยงามเสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของเรา ทีนี้เราก็จะเอาเนื้อ เนื้อทอดของเรา สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราวันนี้